เอาละครับมาถึงน้องที่เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคนนะครับได้รับการกล่าวขวัญแล้วก็เป็นขวัญใจของพี่ๆทีมงานเว็บไซต์ Dek-D .com มากนะครับน้องคนนี้มาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกนะครับเกรดเฉลี่ยเขาอลังการมากครับ สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็พ่วงดีกรีมากับนักเรียนยอดเยี่ยมประจำโรงเรียนนะครับน้องคนนี้คือน้องมายด์สวัสดีครับอ่าให้น้องมายด์ทักทายเพื่อนๆชาวเว็บ Dek-D หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐจริยาเหรียญศรีสุขค่ะ มาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอก อยู่แผนการเรียนวิทย์คณิตค่ะ
อ่านะครับโอ้โหมาแบบลุคนางแบบมากอ่ะน้องมายคณะภารกิจที่อยากเข้าคือคณะอะไรครับ
นิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
อืมตอนนี้มีการเตรียมตัวถึงไหนนะฮะสำหรับภารกิจคณะนี้อ่านถึงไหนแล้วแล้วก็วางแผนยังไงว่าจะเข้ารอบไหนยังไงบ้าง
ก็มีทำข้อสอบเก่าไปแค่ปีสองปีค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือ
อ่า
แล้วก็ไปเรียนคอร์สพิเศษ
อ่า อืม
gat pat
อืมพูดถึงเรื่องของการออดิชั่นวันนี้บ้างน้องมายของพี่เห็นแบบทันทีที่ออกมาจากห้องออดิชั่นเสียงปรบมือเกรียวกราวมากวันนี้เอาอะไรมาแสดงความสามารถให้กรรมการดูครับ
มาวาดรูปด้วยนิ้วมือค่ะ วาดรูปภาพสีน้ำมันด้วยนิ้วมือ
วาดรูปด้วยนิ้วมือไม่ต้องมีแปรง
ไม่มีค่ะใช้นิ้ว
นิ้วมือเราเนี่ยนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อืมคืออะไรเอ่ย
คือที่มายเลือกวาดภาพนี้เพราะมายอยากเปรียบต้นไม้สองต้นค่ะ ต้นแรกคือเว็บ Dek-D ต้นนี้คือเว็บ Dek-D ต้นนี้คือแบรนด์ค่ะ สองต้นนี้ร่วมมือกันค่ะ เพื่อเป็นชิงช้า สานฝันให้เด็กเข้าสู่ฝันทีละรุ่นทีละรุ่นค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่พูดได้เลยตั้งแต่ดูแลโครงการนี้มาหกปีนี่เป็นคนแรกครับ <laughs> ที่เป็นความสามารถที่แบบดูโดดเด่นและแตกต่างต่างมากแล้วก็แบบเอ่อความสามารถนี้เตรียมมันแบบนานหรือยัง
วันเดียวค่ะ
ซ้อมวันเดียว
ค่ะ
อันนี้ไปเรียนวิธีทำมาจากไหนเอ่ย
ไม่ได้เรียนค่ะ ฝึกเอง
คือชอบศิลปะอยู่แล้ว
ค่ะ
ปรบมือเลยครับ เยี่ยมยอดมากความสามารถดีไม่พอนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าวิสัยทัศน์ ทุกอย่างมีมุมมองมีความหมายหมด
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีในห้องนั้นนะฮะแล้วเห็นบอกว่านอกจากวาดรูปแล้วยังโดนคำถามด้วย
ถ้าคุณรู้ว่าออกจากห้องออดิชั่นนี้แล้วจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปจะทำอย่างไรคะ ก็ถ้าออกจากห้องออดิชั่นนี้แล้วไม่ไม่มีชีวิตอยู่ ก็ไม่ทำยังไงคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่ที่สุดไปแล้วค่ะ ก็จะไม่เสียใจค่ะ ได้สรยุทธ์ค่ะ
โอเคก็ให้น้องไม้แสดงเป็นคุณสรยุทธ์ให้พี่เชื่อว่าแบบว่าเหมือนจริงๆอืม
<laughs> โอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็แสดงได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่รายการเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเดิมนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ดป่ะคะ
มียี่สิบค่ะ
ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ ข่าวหญิงสาว ชาว ชาวไทย นักเรียนจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกได้มาออดิชั่นที่ เด็กดีเพื่อเป็นกัปตันในโครงการ BRAND'S Admission Reality ปี หก เดี๋ยวเราไปดูภาพข่าวกันเลยครับ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับทั้งการตอบคำถามทั้งการแสดงความสามารถพิเศษให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบ
เต็มสิบอะคะ
อืม
เอาไป เจ็ดจุดสองห้าหกค่ะ
โอ้ นี่นับทศนิยมกันไม่หวั่นเลยแล้วมันหายไปไหนอะอีกอีกสองกว่าๆนะหายไปไหนอะ
เหลือมาให้พี่ๆให้ค่ะ
เหรอโอ้โหปากหวานแบบนี้อีกแล้วครับเอาล่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากเชิญชวนเพื่อนๆที่เว็บไซต์ Dek-D .com มาโหวตให้กับน้องมายหน่อยครับ
ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นความต่างนะคะ ระหว่างเด็กนักเรียนโรงเรียนเอกชนกับเด็กนักเรียนโรงเรียนรัฐบาล ว่าต่างกันยังไงก็อย่าลืมโหวตให้มายนะคะ ขอบคุณค่ะ
หน้าตาแบบนี้เลยครับใครก็ตามที่อยากติดตามชีวิตเด็กโรงเรียนเอกชนซึ่งมีไม่บ่อยนะเรียกได้ว่าในสี่กัปตันรุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นหกไม่มีเลยนะครับก็นี่นะฮะน้องมายถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนเอกชนที่สามารถผ่านเข้ารอบมาแล้วใครก็ตามที่เห็นแบบสวยๆแบบนี้มันจะถึกสักแค่ไหนเชียวมันคุณหนูหรือเปล่าก็ลองมาติดตามจำหน้าเขาไว้ให้ดีนะครับน้องมายจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอก เห็นทางหน้าเว็บดีก็กดโหวตได้เลยครับเพื่อจะได้ให้มาเป็นสี่กัปตันแบรนด์ Admission Reality หกนะครับ ครับบ๊ายบายครับ